ฝนตกน้ำหลากก็หาเก็บหอยเพื่อน หอยเชอรี่ตัวใหญ่ๆ เก็บไปก้อยเก็บไปก้อย ทุ่งนาป่าข้าวโพดนะเพื่อน แอบอยู่ในป่าหญ้านี่เพื่อนหอยเชอรี่หอยเชอรี่ ตัวใหญ่ๆ เป็นกับข้าวก็ดีกับแก้มก็ได้ฮะ เยอะมากกันเพื่อนเยอะมากเลย ฝนตกมาแล้ว อยู่ในป่าหญ้าเนี่ย ตัวใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเต๋อ เจอเจอเจออีกแล้ว หาอยู่หากินเรา อยู่ในป่าเนี่ยอยู่ในป่าเนี่ย แอบอยู่ในป่าเนี่ย ตกน้ำปอมแปมเพื่อน ยุงก็เยอะอยู่นะเพื่อนๆ ฝนก็ทำท่าจะตกอีกแล้วเพื่อนๆน้ำท่วมป่าข้าวโพดมาแล้ว เดี๋ยวไปหาต่อครับเพื่อน